สถานการณ์น้ำท่วมในจังหวัดลำพูนตอนนี้ยังคงน่าเป็นห่วงนะครับชาวบ้านต้องมีการขนย้ายข้าวของออกมาไว้ยังบริเวณริมถนนหลังจากระดับน้ำในบริเวณนี้เพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องชาวบ้านหลายรายนะครับระบุว่าสถานการณ์น้ำท่วมในปีนี้เป็นสถานการณ์น้ำท่วมแบบที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนครับ ชาวบ้านตำบลหนองช้างคืนอำเภอเมืองจังหวัดลำพูนกำลังเร่งขนย้ายข้าวของหนีน้ำท่วมอย่างเร่งด่วนหลังจากระดับน้ำเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วทะลุแนวกระสอบทรายไหลเข้าท่วมบ้านเรือนถึงแม้จะมีการป้องกันไว้แล้วนะครับ ซึ่งตอนนี้สถานการณ์ยังไม่น่าไว้วางใจทำให้ชาวบ้านต้องเร่งขนย้ายของโดยเฉพาะสินค้าที่เป็นผ้าซึ่งบรรจุลงในถุงแล้วและต้องยกไว้ระดับอกนะครับเพื่อป้องกันความเสียหาย ชาวบ้านเล่าว่าตนมีอาชีพค้าขายออนไลน์ครับต้องเก็บสต็อกสินค้าไว้ที่บ้านแม้ว่าจะสามารถย้ายของขึ้นไปไว้บนพื้นที่สูงได้แล้วส่วนหนึ่งแต่ยังไม่สามารถย้ายออกพื้นที่ได้ทันเนื่องจากการแจ้งเตือนน้ำท่วมในครั้งนี้มาช้านะครับเพียง2วันก่อนเกิดเหตุทำให้การเตรียมการไม่ทันต่อสถานการณ์ครับ
ตอนนี้ก็กำลัง ขนของขึ้นที่สูงอย่างเดียวเลยเพราะว่าขนย้ายน่าจะไม่ทันแล้วครับตอนนี้ ใช่ครับ
เราได้ทราบประกาศมาก่อนไหมพี่ว่าน้ำมันจะสูงขนาด
ประกาศมาประมาณล่วงหน้าประมาณ1-2 วัน
เออ
ครับ ก็ของค่อนข้างที่จะเยอะก็ขนย้ายไม่ค่อยทัน
ไม่ทัน
ครับ
เช่นเดียวกับหมู่ที่2เจ้าหน้าที่กู้ภัยได้เร่งนำเรือเข้าช่วยเหลือในการขนย้ายทรัพย์สินออกจากบ้านหลังมวลน้ำไหลมาจากจังหวัดเชียงใหม่เข้าท่วมสูงในพื้นที่บางจุดมีระดับน้ำสูงกว่า2เมตร ชาวบ้านในพื้นที่เปิดเผยว่าตนไม่คาดคิดว่าน้ำท่วมสูงขนาดนี้ภายในบ้านมีทั้งเด็กและผู้สูงอายุส่ง
พูดแล้วจะร้องไห้พี่ไม่เคยเจอ ไม่เคยเจอ ค่ะ ทีนี้มีพ่อด้วยพ่อก็ติดเตียงแล้วนี่ย้ายขึ้นไปเชียงใหม่หมดละเด็กก็เอาไปเชียงใหม่หมดแล้วอย่างเงี้ยค่ะก็คือก็เป็นห่วงบ้านเป็นห่วงบ้าน บ้านเพิ่ง รีโนเวทใหม่ <laughs> ตั้งรอบสองอีกแล้วเนี่ย ก็จากสภาพเนอะข้างในนะเข้าไปไม่ได้แต่ประมาณนี้แล้วพี่ข้างในนะเมื่อวานยังแค่นี้เลยแค่เข่าอ่ะ แค่นี้แหละ ในบ้านอ่ะ
ในพื้นที่ตำบลอุโมงค์อำเภอเมืองจังหวัดลำพูนมีการติดตั้งเครื่องสูบน้ำขนาดใหญ่เพื่อเร่งระบายน้ำหลังน้ำไหลเข้าท่วม9หมู่บ้านส่งผลกระทบเป็นวงกว้างมากกว่า500ครัวเรือนขณะนี้ปริมาณน้ำยังคงเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง ครับและสถานการณ์ล่าสุดนะครับบริเวณด้านหลังของผมนี่เองชาวบ้านก็ต้องมีการนำของทรัพย์สินมีค่ารวมถึง เฟอร์นิเจอร์หรือว่าเครื่องมือที่ใช้ในการทำมาหากินนะครับเอามาไว้ยังบริเวณริมถนนนี้พร้อมที่จะขนย้ายไปยังพื้นที่ปลอดภัยเนื่องจากระดับน้ำในบริเวณนี้ยังคงท่วมสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับและการเข้าช่วยเหลือของเจ้าหน้าที่ตอนนี้เองก็กำลังระดมสรรพกำลังหลายสิ่งอย่างนะครับกำลังเข้าไปในพื้นที่เนื่องจากว่าบริเวณด้านหลังผมมีผู้สูงอายุและคนแก่จำนวนมากครับ
ขอบคุณคุณวีรพัฒน์ค่ะ